ครับผม หลังจากที่เงียบหายไป นานพอสมควร วันนี้ เออว่ะ ไม่ได้ลุ้นหวยเลย หวยออกอะไรอ่ะ เออ ไม่ได้สนใจเลยว่าหวยออกอะไรนะเนี่ย เอ้า ข่าวเงียบหาย <sighs> นะครับ ปวดเหี่ยว ก็ นะ ตอนนี้ หวยออกอะไรอ่ะ เฮ้ย เกือบจะ4 โมงแล้ว เอ้ย เวลาหวยออกนี่หว่า นี่มันเป็นเวลาหวยออกนี่นะ หวยออกอะไรวะ หวยออกอะไรวะ หวยออกอะไรอ่ะ FC เลขออกหยัง ดูหวยก่อน เฮ้ย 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 เราดูหวยก่อน เฮ้ย เฮ้ย ตรวจหวย หวยวันนี้ อ้าว <laughs> สัญญาณไม่มี 31 กรกฎาคม ตืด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  ดุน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  ดุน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  อ้าว 11 <laughs> เลขออก 11 อ่ะ <laughs> หวยออก 11 อ่ะ อ๋อ เลขท้าย 2 ตัวเนาะ 11 ออกมาได้ไง เอ้ย ไม่ได้ซื้อเลย 11 เนี่ย รอรางวัลที่ 1 387601 โอ้ ออกทะเบียนรถอีกแล้ว 6106 นี่มันออกทะเบียนรถข่อยอีกแล้วเด้นี่ โอ้ ของข่อยมีบ่นี่ อยู่ในนี่ ฮะ ของข่อยมีบ่อยู่ในนี่ ลอตเตอรี่นี่ โอ้ย 11 เรียบร้อยครับ พี่น้องเอ้ย เออ 387 เด้ บ่มีหวา โอ้ บ่มีจักโตเลย 11 11 11 11 11 อยู่ไส 11 11 อยู่ไส 11 <laughs> สามตัวหน้าออกอะไรนะ 708 ค่อยซื้อ 108 โอ้ย อิหยังวะ อิหยังวะ <laughs> รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก สงสัยสิถืกรางวัลที่หนึ่ง เลขพี่บ่ายยังออก 11 พอดีในเวลา <laughs> ลุ้นหวยมานำทางตอนนี้ข่อย <laughs> เฮ้ย เอา ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง สามตัวท้าย สามตัวหน้า บ่มี อ่ะ 11 บ่มี โอ้ย ปวดเยี่ยว ก็นะ ผู้ใดถืกก็ดีใจนำเด้อ 11 11 11 พี่น้อง 11 <laughs> โอ้ย โอ้ย นะครับผมเนาะ บ่ได้เฮ็ดเวียก เหงื่อหำบ่ออกก็คือสิบ่ได้เงินเขาเจ้าคือว่าอีกล่ะครับผม เอ้ย แต่บ่แน่ เฮาลุ้นรางวัลที่หนึ่ง เฮาลุ้นรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สอง รางวัลที่สาม รางวัลที่สี่ รางวัลที่ห้า ขออย่างเดียว อย่าเป็นรางวัลที่หก <laughs> มันบ่มีรางวัลที่หกอะ นะครับ ครับ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก แต่จะว่าสิออกหยังเอา โอ้ย ขนาดไปเที่ยว โอ้ คือปวดเหี่ยวแต่ว่า ก็ลุ้นเลขพี่น้องเอ้ย ลุ้นเลข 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 เลขออกอีหยังเอาพี่น้องเอ้ย ที่นี่ฝนก็ตกปรอยๆ ตลอดนะเนี่ย ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน ที่นี่คือนาพ่อใหญ่พล โอ้ ข่อยได้เฮ็ดเวียก ข่อยกลับถึงแล้ว ข่อยก็สินอนเลย ฝนตกนะครับ ฝนตกมาตลอดทาง ฝนตกตั้งแต่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดร จนมาฮอดอำเภอวานร จังหวัดสกลนครนะ จนมาฮอดทุ่งนาพ่อใหญ่พล ฝนยังตกอยู่ ข่อยขับรถนี่ ข่อยขับรถแบบฝนตกมาตลอดทางเลยเด้ครับผม เอฟซี นะ โอ้ย ครับ ฝนก็ตก ถึงฝนจะตก โอ้ ลุ้นหวย ลุ้นหวย มาฮอดแล้ว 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 ฮอดทุ่งนาแล้ว ฮอดทุ่งนาพ่อใหญ่พลแล้ว <laughs> ถึงแล้วครับ มาถึงแล้วครับ มาถึงแล้วครับ มาถึงทุ่งนาแล้ว <sighs> โอ้ โอ้ มื้อนี้มี โอ้ ต้นผ้าป่า มาถึงแล้วนะครับ ฝนตก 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 เอ้ย พ่อใหญ่พลเราเอามาตั้งอีหยังอีกเนาะ เฮ็ดหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ แนวกันฝนบ่ นะครับ บรรยากาศนะครับผมก็นะ มาฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาแล้ว อันนี้บีบแตรไหว้องค์ปู่นะ ไม่ได้บีบแตรใส่ใครนะ เขาเจ้าเฮ็ดหยังวะ โอ้ <laughs> เอ้ย วันนี้ช่างก็ไม่ทำงานเหรอ โอ้ วันนี้ดูเงียบๆ นะ ขึ้นโครง ช่างหาย โอ้ พ่อใหญ่พลก็หาย พ่อใหญ่พลก็ไม่ทำงานนะเนี่ย อี เสร็จค่อยก็ว่างเลย ค่อยก็ว่างเลยทีนี้ ไปครับผม เข้าบ้านก่อน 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 เดี๋ยวเราค่อยออกมาใหม่ มาถึงแล้วเด้อครับ ทุ่งนา ทุ่งนาพ่อใหญ่พล วันนี้ก็นะครับ วันหวยออก เลขก็บ่ถืกครับพี่น้อง เลขก็บ่ถืก ถืกก็บ่เลข กุญแจรถข่อยหายไปไสวะ รถกุญแจ โอ้ จอดรถนี่แบบไม่ให้ใครเข้าเลยนะ ไม่จอดยาวนะ ทางยาวนะ ครับ มาถึงบ้านแล้ว โอเคครับผม ผู้ใดถืกบ่ถืกกันเลขอ่ะ แต่ที่แน่ๆ ชิดบ่ถืกครับ แม่ ข่อยบ่มีเงินใช้ตัวนี้แม่ ข่อยลืมกดเงินมาตัวนี้ เดี๋ยวเราค่อยออกไปข้างหน้านะครับผมนะ เดี๋ยวกลับเข้าบ้านก่อนนะ กลับเข้าบ้านก่อน วันนี้กลับเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวเราค่อยออกไปข้างหน้ากันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับ กวนคนเดี๋ยว กลับเข้าบ้านก่อนเด้อ สวัสดีครับ